อันนี้จะเป็นการพิมพ์รายงานการนำเป็นรายงานการนำส่งเงินสมทบประกันสังคม สปส 1-10 เหมือนเดิมนะคะ เราจะไปดูที่ Chart Menu Chart Menu เราจะพิมพ์รหัส เพื่อที่จะหาได้ให้ค้นหาได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นรหัส PSO CP CP2 Enter ค่ะ ตืดตืดเป็นระบุเดือนที่ต้องการพิมพ์รายงานมันเป็นเดือนกุมภามันต้อง02 02 สักครู่นะคะ ขอเข้าใหม่แป๊บนึง PSOCP 2วันนำส่ง วันนำส่งเงินประกันสมทบประกันสังคม เราก็ต้องนำส่งวันที่ 24 0060 โอเคค่ะ เราจะทำการพิมพ์ อันนี้ชนิดของไฟล์ออกเป็นไฟล์ การบันทึกส่งอาจารย์ก็คือเลือกออกเป็นไฟล์ แล้วก็เลือกชนิดไฟล์ก็คือ PRE PRE อันนี้นะคะ Active จุด print ค่ะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดของการ เป็นรายงานการนำส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะ จะมี3คน นางสุใจเก่งมาก นายดีจริง แน่นอน นางสาวอามจริง ดีพร้อม ค่ะ อันนี้คือเป็นรายงานการนำส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการออกรายงานการนำส่งเงินสมทบประกันสังคม สามารถสั่งปริ้นได้เลยนะคะ